ก็สำหรับ TU นะคะเมื่อวานมีประกาศงบในช่วงกลางวันเนาะแล้วก็มี Analyst Meeting เลยนะคะก็ โดยรวมๆเนี่ย TU ก็ Result ออกมาถือว่าเป็นไปตามคาดกับที่เราแล้วก็ตลาดคาดนะคะโดยเฉพาะในส่วนของ Core Profit นะแต่ Net Profit อาจจะดีกว่าที่คาดนะ คือตัวเลขมันก็จะสูงขึ้นไปด้วยมี FX Gain อยู่ประมาณสัก107ล้านนะคะกำไรเนี่ย report ออกมาอยู่ที่ 1.3 พันล้านบาทนะคะลดลง 7% Year on Year แต่ดีขึ้น 2.4% Q on Q แต่ถ้าหักตัว FX Gain อย่างที่เรียนไปเนี่ยตัว Core Profit อยู่ที่ 1,200 ล้านนะคะลดลง 18% Year on Year แล้วก็ 2% Q on Q ตัวเลขตรงนี้เนี่ยค่อนข้าง in line กับที่เราแล้วก็ตลาดคาดนะคะ จริงๆในไส้ในเนี่ย Margin ดีกว่าคาดนะแต่ SG&A มันก็ offset กันไปนะคะทำให้โดยรวมๆก็ไม่น่าจะเพี้ยนหรือว่าไม่น่าจะdeviate ไปจากภาพที่ตลาดมองนะคะทำให้9เดือนแรกนะคะกำไรอยู่ประมาณสัก 80% ของประมาณการทั้งปีนะคะยอดขายโดยรวมลดลง 1% year on year นะคะ impact หลักๆมาจากเรื่องของ FX เนาะ ในขณะที่ตัว organic growth เนี่ยก็คือยอดขายใน currency trade currency เนี่ยอยู่ที่ประมาณบวกหรือว่าโตได้ประมาณ 1.8% นะคะไม่ว่าจะมาจาก volume ที่โตขึ้นหรือว่าไม่ว่าจะมาจากการปรับราคาไปนะคะซึ่งตัวเด่นๆเนี่ยก็จะมาจากเรื่องของอาหารสัตว์เลี้ยงนะก็คือ Pet Food นี่แหละที่โตได้ 6.2% year on year และอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยก็คือเรื่องของ frozen seafood เนี่ยที่มีการฟื้นตัวได้ดีขึ้นเนาะหลักๆก็มาจากตลาดที่ US ด้วยแหละก็โตได้ประมาณ 5.1% นะคะส่วน Q on Q เนี่ยเห็นการฟื้นตัวได้ในทุกกลุ่มธุรกิจยกเว้นvalue
อืม
added นะคะที่ลดลงไป 3% Gross margin โดยรวมค่ะ soft ลงจากไตรมาสที่แล้วเพราะว่ามีต้นทุนทูน่าที่ปรับเพิ่มขึ้นเนาะแต่ว่า mix ของ product เนี่ยมันดูดีขึ้นเนาะ ก็ยังน่าจะยังทำให้ margin เนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้าง healthy อยู่นะคะ SG&A to sales มีปรับเพิ่มขึ้นเพราะว่ายอดขายลดลงเนาะแต่ว่า หลักๆเลยเนี่ยค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นก็เป็นเรื่องของ marketing expense ซึ่งบริษัทก็คาดหวังว่าจะได้ benefit จากการลงทุนเรื่องของค่าใช้จ่าย ทางการตลาดไปเนี่ยโดยเฉพาะในตลาดยุโรปนะคะที่เราจะ
อืม
turn เห็นน่าจะเห็น demand ที่มันฟื้นตัวขึ้นในปีหน้านะคะค่าใช้จ่ายในส่วนของตัว transformation cost เนี่ยมีทิศทางที่ soft น้อยลงนะคะก็คือ ปีที่แล้วเนี่ยมันอยู่ที่311ล้านปีนี้ตอนนี้เหลือ212ล้านก็ลดลงจากปีที่แล้วแล้วก็ไตรมาสที่แล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็ เราก็จะต่อเนื่องในปีหน้าก็คือพวก transformation cost ต่างๆในปีหน้าสำหรับ Sonar Project ของ TU เองเนี่ยน่าจะจบละเพราะฉะนั้นเนี่ย benefit ที่จะได้จากการปรับโครงสร้างก็จะดีขึ้นในปีหน้าแล้วก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายในจุดนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเราก็เลยคิดว่าปีหน้าน่าจะเห็นหลายๆอย่างน่าจะดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีนี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผู้บริหารมีการปรับเป้าของปีนี้ลงเพิ่มนะในแง่ของยอดขายแล้วก็SG&A to sales นะคะเพราะว่า9 เดือนแรกอะ
อืม
sales มันลดไป 5.5% อันนี้ impact ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของค่าเงินด้วยแล้วก็ การ wait and see stance ของลูกค้าเนอะที่ดูความชัดเจนเรื่องของการเจรจาทางการค้ากับ US ไม่ว่าจะ US ไทย US จีนก็ตามนะคะอันนี้ก็มีผลกับเรื่องของ การตัดสินใจของลูกค้า ในตลาด US ด้วยเหมือนกันนะคะนี่ก็reflect เข้าไปในประมาณการนะคะใน guidance ซึ่งอันเนี้ยเราเช็คละก็คือดูแล้วเนี่ยตัวประมาณการของเราที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ยังถือว่าค่อนข้าง in line กับตัวเลขที่ผู้บริหารมีการปรับไปนะคะทีนี้พอมาดูในช่วงระยะสั้นค่ะ ในไตรมาส 4 เราคิดว่า earning อาจจะ soft ลงตามฤดูกาลนะแล้วก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องของต้นทุนปลาทูน่าด้วยที่พอเราอัปเดตเรื่องของราคาปลาทูน่าในช่วงเดือนตุลาเนี่ยพบว่ามันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 4.4% month on month แล้วก็ประมาณ 7.7% เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของไตรมาส 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงในเรื่องของต้นทุนที่อาจจะปรับเพิ่มขึ้นในช่วง ที่เหลือของปีเนี่ยก็มีโอกาสค่อนข้างสูงทำให้เราอาจจะอยู่ในขา conservative ว่าแนวโน้มของไตรมาส 4 อาจจะ soft ลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าในปีหน้าเนี่ยเราก็อย่างที่เรียนก็คือเราคิดว่ามันจะเติบโตฟื้นตัวกลับมาอยู่ที่ประมาณ 5.1 พันล้านบาทหรือว่าคิดเป็นการเติบโตประมาณ 14.2% นะคะโดยการที่อย่างที่ไม่มีต้นทุนของ transformation cost demand ที่จะดีขึ้นโดยเฉพาะตลาดทั้ง US แล้วก็ EU นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ efficiency ที่ดีขึ้นหลังการปรับโครงสร้างนะคะน่าจะเป็นตัวช่วยค่าเงินที่ less volatile แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะของ TU ที่ผู้บริหารมีการ mention ก็คือในปีหน้าก็คงจะเน้นในเรื่องของการ deleveraging มากขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับปีนี้ที่อาจจะมีโฟกัสในแง่ของการซื้อหุ้นคืนมากกว่านะคะปีหน้าคงไม่ได้มีโครงการซื้อหุ้นคืนเพิ่มเติมละนะคะก็ เราน่าจะเห็นสัดส่วน net debt to equity ratio ของ TU ที่จะลดลงได้เพิ่มเติมในปีหน้านะคะ สำหรับ target price นะคะเรายัง maintain outperform นะเรามีการปรับ target price ขึ้นมาประมาณ 14.6 บาทนะคะจากเดิมที่ 14.1 นะคะสะท้อนเรื่องของการปรับ target price ของ ITC นะคะที่ ทาง analyst ของเรามีการปรับขึ้นมานะคะหลังจาก meeting นะคะมี confidence มากขึ้นมีแนวโน้มของมี visibility ของ earnings ที่ดีขึ้นนะคะก็ reflect เข้ามาใน target ของ TU เนาะโดยที่อันนี้เนี่ยสะท้อน target ของ ITC ที่ 21 บาทนะคะหรือว่าปรับ relate PE ขึ้นมาอยู่ที่ 18 เท่านะคะตอนนี้ก็ยังมี
ครับ
upside ประมาณสัก 12% นะคะก็ยัง maintain rating ที่ outperform อยู่ค่ะบอม
พี่ที่ผมถามนิดนึง 0.5 บาทที่ปรับจาก 14.1 ไป 14.6 เนี่ยมาจาก ITC ทั้งหมดเลยหรือเปล่าหรือมาจากตัว TU ด้วยส่วนหนึ่งอะครับ
ทั้งหมดเลยค่ะส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยค่ะที่มาจาก
อ๋อโอเค
ITC ค่ะใช่
โอเคได้ครับโอเคงั้นก็ประมาณนี้ครับในฝั่งของตัว
ค่ะ
TU นะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่ทิพย์มากครับ
ได้ค่ะ